จริงๆนั่นนะครับพี่น้องเรา เราฟังบายานฮิดายัตกันมามากแล้วนะ แต่ว่าทีนี้มันเป็น เคสพิเศษ <laughs> ซึ่งเราต้องให้ความ ละเอียดเพิ่มสักนิด การทำงานนะ คือประการใดก็เหมือนที่บอกบอกนะคือdawahนี่คือการ ปรับปรุงตัวเอง คือระหว่างคนดีที่เคยเลว กับคนเลวที่เคยดีแตกต่างกันนะ คนดีที่เคยเลวหมายความว่าชีวิตเขานั้นมาจากอะไรก็ไม่รู้ แต่การพยายามของเขานะ ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิต เหมือนกับซอฮาบะห์ถ้าเราถามว่าท่านคือใคร ก็จะตอบว่าเราคือคนไหว้รูปปั้น แล้วปะเขาล่ะปะเราก็ไหว้รูปปั้นแล้วมามาก็ไหว้รูปปั้น แล้วโต๊ะชายโต๊ะชายก็ไหว้รูปปั้น โต๊ะหญิงโต๊ะหญิงก็ไหว้รูปปั้น คือแรงว่าซอฮาบะห์นี้ คนไหว้รูปปั้นลูกคนไหว้รูปปั้นล้านคนไหว้รูปปั้น ห้าร้อยเจ็ดสิบปีเชื้อสายลงมาไหว้รูปปั้น แต่ว่าการพยายามผลงานศาสนาของเขานั้นสิ่งแรกที่เขาได้รับคือเขา ได้รับการอิสลาม ถึงนี้เนี่ยเรานั้นอย่า อย่าไปยุ่งอย่าไปเคลิ้กับเรื่องอื่นนะว่า เราออกมาเพื่อปรับปรุงตัวเรา คือ เขตหรือว่าลิมิตในการปรับปรุงตัวก็คือ คือเทียมเราตายเนี่ยพอถึงตรงนั้นแล้วจะปรับปรุงไม่ได้ก็ตายเปล่านะ แต่ว่าถ้าเราปรับปรุงได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ในกุรอานบอกว่าเมื่อ เมื่อเจ้าปฏิบัติในสิ่งที่เจ้ารู้ เราจะสอนในสิ่งที่เจ้าไม่รู้ให้กับเจ้านี่ใครว่าล่ะอัลลอฮ์ว่า เมื่อเราทำในสิ่งที่เรารู้ อัลลอฮ์บอกว่าเราจะสอนในสิ่งที่เรายังไม่รู้ อันนี้เราออกเนียตปรับปรุงตัวเองไม่ต้องเนียตอย่างอื่นเนียตปรับปรุงตัว คือตั้งใจให้แน่นว่าเราต้องดีให้ได้ เราต้องดีให้ได้ ไอ้สิฟัตไม่ดีไม่ดีหรือแต่ถ้าเราอยากให้ ไอ้ตรงก็คือ ไอ้คุณลักษณะเลวๆที่มีในตัวเราเราเนี่ยว่า เราต้องทุ่มให้ได้แล้วนะ ไอ้เรื่องที่ไม่ดีในตัวเราเราเนี่ยนะเนี่ยให้แข็งเลยว่าเราต้องทุ่มให้ได้เราต้องทุ่มให้ได้ ทั้งความดีต่างๆนั้นต้องแบบว่าเราจะโรน้อยว่าก็เนี่ยว่า เราจะทำให้ได้ คือแรงว่า เราเนี่ยว่าเราไม่ให้อัลลอฮ์เสียใจแล้วเวลาพบเรา ตั้งใจให้แน่นะ เราต้องดีให้ได้ตั้งแต่ข้อจะเล่าว่า ให้เราเป็นคนดีแล้วนะให้เราเป็นคนดีพอถ้าเราเข้านรกกับเบอร์ เบอร์อัลลอฮ์ไม่ได้กำไรไรที่จากเรา ถ้าเราเข้าสวรรค์กับเบอร์อัลลอฮ์ไม่ได้ขาดทุนไรที่ ต้องขอให้อัลลอฮ์รับเราในการเสียสละ นะครับนั่นข้อที่หนึ่งนะเนียด เนียดให้ถูก ประการที่สองนะครับเพื่อให้เราได้ปรับปรุงตัวเราแบบเต็ม เต็มสูบนะได้ได้เต็มรูปแบบเพื่อ ลดการมองหาความผิดพลาด ความไม่ดีจากคนอื่นลด ลดอย่าไปหา คือถ้าตาเราไปมองของไม่ดีนะของไม่ดีนั้นมันจะเข้าในเรา คือจะเห็นของไม่ดีเพื่อนเราทำของไม่ดี การในใจของเราพยายามหา อิหม่ามกอซาลีเราตัวอะไรบอกเพื่อเห็นเพื่อนทำผิด พยายามหาสักสี่สิบข้อ หรือบางเรื่องบอกพยายามหาสักเจ็ดสิบข้ออะไรละข้อ ข้อแก้ตัวให้กับเพื่อนเรา หาให้เลย โอ้นั่นแหละมันทำไม่ดีมันลืมซะ เออนั่นแหละที่ทำทำไม่ดีซะ มันมีอะไรฮิกมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนไว้ เคยอยากพอมองไม่ดีทั้งก็ เหยียบซ้ำไม่ใช่ มองไม่ดีก็อ่าข้อแก้ตัวให้กับเขาอย่างน้อยเจ็ดสิบข้อ คือถ้าตาเรายังมองความไม่ดีของคนอื่นนะโอกาสจะรอยปรับปรุงตัวเองยาก ยากมาก เพราะตาที่ไม่ดีมันชอบหาของไม่ดีแต่ตาที่ดีมันจะมองความดี มันก็คนเมาเดินผ่านนะเชคกุนฮะดิษนั่งอยู่บนไดมัสยิด นั่งอยู่ชั้นบนตรงนี้ตั้งแต่ลูกศิษย์นั่งอยู่ชั้นที่สอง นั่งนั่งพเนียนะ แกก็เอามือตั้งบนหัวบาลูกศิษย์ถามว่ามึงเห็นได้มั้ง ลูกศิษย์ก็บอกไปตามโซฮิดนะแต่นะตามโซฮิดก็บอกว่าเห็นคนเมา เห็นคนเมา จังกับเชคกุนฮะดิษนี่ถามว่า มึงรู้ไหมกูเห็นไร แต่เห็นไรนะคนเมาพานนะเห็นไรก็เห็นคนเมาเนี่ย ลูกศิษย์ว่า แต่คนเมาพานเนี่ยเห็นไรก็เห็นคนเมา แต่คนนั้นบอกมากูไม่ได้เห็นคนเมา แต่กูเห็นคนที่พร้อมทุกเวลากับทุกทากาซา คนเมานี่มันเพื่อ เพื่อนไปบีบแกหน้าบ้านก็ได้แหละมันไม่ต้องมาไม่ต้องไปบายานไม่ต้องไปอ้างหัดเดสอะไรมา ตีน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 บีบแกทกข้อมา เอ้ยเพื่อนไปได้ละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่งตัวให้ ใส่เกลือกใส่อะไร ใส่แจ็คเก็ตใส่กระโดดคลึ้มกันโดดนั่นแหละสิฟัดคนเมา ใช่คนในที่สวัสดิ์นั่นสิ่งที่กูเห็น ประการที่สองกูเห็นคนที่ใจบุญ สังเกตไหมคนเมาอ่ะ พอได้สักขวดนี่ชิงอีจ่ายกันแต่นะ ไอ้เพื่อนไม่เป็นไรกันนี่ เราจะกันเอง อันนี้ว่าไม่ได้นะคนละก็ไม่ได้นี่เขตของเขาอย่างนี้บ้านกู นี่จังหวัดของกูนี่มึงมาจากไหนกูจัดการเองมันกี่เบื้องแรงอ่ะอะไรสิพัดคนเมาอ่ะ ตรงนี้ใส่คนอะไรสวัสดิ์เนี่ยสิ่งที่กูเห็น คือพร้อมทุกเวลา กับไม่เสียดายทรัพย์สินนะ สองอย่างนี้ธรรมชาติในงานศาสนาเจริญมากเท่าใดล่ะมึงรู้ไหมไปท่านบอกสิ จังกูเห็นสิ่งเลยคนไม่มีความอายไม่อายหรอก นึกอีเจียวบนนั้นก็มันเจียวอ่ะ นึกอีนอนก็มันนอนบนล่าไม่เกี่ยวนะพวกนี้มันไม่อายใคร จังนี้สิฟัตนี่ถ้าเอามาใช้ในงานศาสนานี่เจริญ หนึ่งพร้อมทุกเวลาสองไม่เสียดายทรัพย์สิน สาม มักโรคไม่มีในใจไม่ได้ ไม่คิดอายคนนั้นอายคนนี้ไม่นะอายอัลลอฮ์อย่างเดียวหรอก ประการที่สามประการที่สี่เสกคนในดวงที่กูเห็น คือคนที่นอบน้อมถ่อมตน คนเมาลองไปยืนกุรอานห้ามเลยจ้ะโอ้ ใส่วันนี้กุรอานโอ้ยคนชั่วชั่วเหมือนเรามันต้องกุรอานไม่ได้หรอก ไม่เมื่อยต้อง เห็นไหมสิฟัตนี้เลยที่ทุกท่านจบ อย่างนี้อีบอกพี่น้องฟังว่า คนที่ไม่แลความความผิดของคนอื่นนะมองห้าความดีขณะ ในความชั่วนี่มันยังห้าพบอ่ะ ทั้งในตาที่ดีกว่าตาที่ดีทั้งตาที่เลวร้ายนี่ในความดีของเพื่อนมันยังห้าพบเลย โอ้ยนี่มายังแข้งจังวันสองวันนี่ใช่อีโชหรอกซ่ามัน อันนี้มันสิเกตแข้งจังอีคลัดไม้เหรอมึงแล้วเนี่ยมันจะ คือตาไม่ดีมันจะใช้ ห้าความไม่ดีของเพื่อน แต่ตาที่ดี ในในเพื่อนที่ว่าเรื่องร่างมันยังห้าความดีพอมาเอ็นี่นะ เราต้องเนียดปรับปรุงตัวเองซึ่งวิธีการเนียดปรับปรุงตัวเองที่ดีที่สุดก็คืออย่าไปแลกของเพื่อน แลกในสิ่งที่เราอีทำหาความดี เข้าใจนะซึ่ง ในสามจังหวัดในอิลาวทั้งสามจังหวัด พี่น้องกระโดดนะสามจังหวัดนี้เราใช้น้ำมันรถลิตรนึงเครื่องนะได้กิโลละเครื่อง ลิตรนึงจะรถรุ่นใหม่นี่ก็ได้ประมาณสามสิบห้าโล แต่รุ่นเก่าๆมันได้สี่สิบถึงเจ็ดสิบโลโลบวห้าสิบซีซี ตอนนี้มันซีซีใหญ่มันก็ได้ประมาณสามสิบสี่สิบโล ใช้น้ำมันลิตรหนึ่งสามจังหวัดนะ ขับรถ น้ำมันลิตรหนึ่งพี่น้องจะพบปอนอไม่ต่ำกว่าสามสิบปอนอ ปอนอปลอบๆนี่ คือถ้าเราแรงให้มันเข้าใจง่ายก็ คือถ้าเดินไม่ระวังอันดุดเศร้าปอนอ ชัดเอาเศร้าปอนอ นะถ้าเดินไม่ระวังพี่น้องไปชัดเอาเด็กอาฟิศ ไปชัดเอามอลานะไปชัดเอาอุสตาดไปชัดเอาเจกู คนที่นี่มันเรียนเรียนมา จนสมัยก่อนเขาเขาเรียกสามจังหวัดว่าระเบียงมักกะ คนมานี่ถ้าพี่น้องไปออก ตามสามจังหวัดเกือบทุกหมู่บ้านจะมีกูบูของเอาเลีย กูบูบรรดาเอาเลีย บรรดาวลีวลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามา ทีนี้มาเราไปเจพนีนะ บางทีเรานั่งบายานคนที่อาเลมว่าเรามากนั่งฟัง มันสุ่มเสี่ยงกับการที่เราอิบายานเรื่องอายัดกุรอานสุ่มเสี่ยงกับการที่เราอิ บายานเรื่องตัฟซีรหะดีษอะไรเหตุนี้ดีที่สุดสามจังหวัดนะคือพี่น้องบายานฮอกคอ ฮอกคอนี่เรานะคนบายานเบื่อ แต่คนฟังไม่เบื่อ คนบายานทราบว่าตัวเองนั้น เกรดมันต่ำนะ คนบายานฮอกคอนี่คนไม่ไม่แต่เพิ่งออก คนที่ออกนานๆเขาบายานดู ท้องฟ้าชั้นที่เจ็ดดูขึ้นไป นะ ไปจะเดินอยู่กับมาลาอิกาตานู้นแหละไป อะไรซิรอตุลมุนตะฮานู่นแหละไป แต่ว่าคนฟังไปไม่ถึง ตกลงกับ เบื้องแรงเรื่องนึงกูเข้าใจเรื่องนึงเอาไปเนี่ยง่ายๆทีนี้ละอองนะบายานฮอกคอง่ายๆวานามัดบอกว่าบายานให้ง่ายแล้วก็ห้าคำพูดที่ง่ายแต่ว่าคนฟังปั๊บเข้าใจเลย นะไม่ต้องไปเอกภาพพาราดอนภาพอะไรภาพภาพจนกระทั่งวัน คนฟังไม่เข้าใจนะ บายานง่ายๆและง่ายๆห้าซับ ห้าซับอีบายานห้าซับแต่ติดดินนะ ห้าซับแต่บนดินนะแต่ว่าคน คนเดินดินกินข้าวกินข้าว กินข้าวราดนะเข้าใจ อันนี้สามจังหวัดนะโดยเฉพาะนโยบายของจารุเราตอนนี้ก็คือ บายานให้ให้ไปประมาณสองอย่างหนึ่ง บายานเรื่องฮอกคออีบายานผลเพื่อก็ได้ จึงก็ ตอนถ่ายๆก็คุยสักนิดเรื่องหาอามาน นั่นก็ทัศเกต นะ ถึงกับ พยายามเน้นการเยี่ยมเยียนนั้นให้มากโดยเฉพาะบรรดาอาเลมอุลามะเราเยี่ยม ฮักของอุลามะสมควรจะได้จากเราสองอย่าง หนึ่งฮาดียะห์ สอง การถามเกี่ยวกับมัสอะละห์นั่นฮัก ที่เขาต้องได้จากเรา สิทธิที่เขาจะได้จากเราคือหนึ่งฮาดียะห์ ก็จึงไงว่างจากสองกิโลน้ำตาลทรายก็กี่บาทนะ โลจะได้น้ำตาลทรายไหม ยี่สิบสองบาทนะสี่สิบสี่บาท อ๋อบาบอ ในนามของยุมอะห์เรา ฮาดียะห์ให้บาบอ ถึงกระต่ายเรื่องเรื่องดะวะก็คือเรื่องเรื่องคาร์กูซารี ในในจังหวัดเรามีหมู่บ้านนั่งคนบาลายอะไรกัน นอกมาขี้จิงจอกมาโย อะไรตุ๊กแกมาทำรังเต็มหมดเลย แต่ว่าโดยอัสบับงานดะวะตอนนี้มีมายังหาเวลา แต่เกิดออกกระทั่งว่าซาดีคืออะไรอาลามีนคืออะไรว่าโอ้เรื่องนี้เราไม่รู้ เรา ได้ยินแล้วว่าเขาเป็นกันพนันแต่เราไม่รู้ ไม่รู้สักนิดเลย รู้มั่งน้อยๆแต่ว่าขี้การแรงกว่ากลัวมันไม่ตรงกับความจริง นะนั่นนั่นคือแนะนำ ฮอกคอหาอามานประมาณเวียนอยู่เท่านี้แหละ ฮอกคอนี่ง่ายถ้าเราบายานฮอกคอนะคือในยุคของเราสิบคนก็ อย่างน้อยๆหาหกคนบายานได้ แต่ถ้าเราบายานสูงสูงขึ้นฟ้าชั้นที่เจ็ดลงไปใต้บาดาลพบกับพญานาคตาโน บายานได้ทั้งสองคนทั้งนั้นแต่เลื่อนเลยก็ <laughs> กลายเป็นผู้ฟังที่ดี นะ จึงออกมาฟังแล้วไปฟังออกมาฟังแล้วไปฟังก็ มันทำงานไม่ได้นะ พยายามบายานง่ายๆพูดง่ายๆแล้วก็ เรื่องนรกมันไปแทงที่นี้พ่อ ใส่ไม่แทงมากๆนะเพราะ มันไม่ไปแทงมากใส่เพราะเราไม่เอาเนี่ยเราไม่เอาอย่าไปแรงมากอย่างมัน แรงเรื่องแรกแรงเรื่องสวรรค์แต่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้กับเราผลตอบแทน แต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเรา เราทำความดีอัลเลาะห์ให้ได้ นบีชอบแรงเรื่องสวรรค์มากกว่าแรงเรื่องนรกนบีจะมีอารมณ์แบบ เขาเรียกอารมณ์แบบ มีความสุขเวลาแรงเรื่องสวรรค์ แต่แรงเรื่องบิดันดารีเนี่ยสบายว่า ทุกครั้งที่นบีแรงเรื่องสวรรค์เราสามารถเห็นฟันแกได้แกยิ้มจนเห็นฟันนะปกตินบี หัวเราะอะไรก็ไม่ไม่ไข่ดังแล้วก็ฟันไม่เห็นนะแต่พอแรงเรื่องสวรรค์นี่แบบ ให้เราวิธีการคูซี่ให้มากเยี่ยมเยียนให้มากแล้วก็งด การพูดในสิ่งที่กำลังเกิดขีลาเฟียน เข้าใจนะ คือตอนนี้แล้วว่าทางสองฝ่ายมีปัญหาพี่ทางนู้นก็มีปัญหาทางเรามีปัญหาเราตรวจสอบอยู่พี่เนี่ย แต่พี่น้องต้องเข้าใจนะ เวลาล่าชาวราชาบ้านจับไก่ ใส่ในกรง เดือดร้อนไหมไก่เดือดร้อน เหมือนกับว่ามันเคยมีอิสระวันนี้ เขาจับใส่กรง ถึงกับพอหลังจับไก่ใส่กรงแล้วสักพักจับนกแก้วใส่กรงแล้ว เหมือนกันไหมนกแก้วอยู่ในกรงเหมือน ไก่อยู่ในกรงเหมือนไหมเหมือน นกแก้วอยู่ในกรงไก่อยู่ในกรงเหมือนกันทั้งสองอย่างไม่มีแตกต่างเลยแต่ว่า ไก่นั้นเขาขังกรงใส่ เขาขังกรงแต่ละวันเย็นเขาอิ่มแน่ ไก่นั้นที่เขาขังกรงนั้น วันเย็นนั้นเขาอิ่มแม่เขาอีแกง เดี๋ยวนกแก้วเขาขังกรงใส่นกแก้วเขาขังกรงเพื่อให้นกแก้วนั้นปลอดภัยจากเล็บแมว แมวครบนกแก้วเขาจับนกแก้วขังจริงและเราเห็นว่าโซเฮต พบชะตากรรมเหมือนเหมือนกันทำงานลำบากเหมือนเหมือนกันแต่เป้าหมายของอัลลอฮ์ไม่เหมือนนะ ตัวนึงงานข้างเอ็มแน่ตัวนึงงานข้างเพื่อให้ ให้ปลอดภัย จังพี่น้องอยากอีเป็นได้อยากเป็น อยากอีเป็นไก่ก็แม่วันเย็นเนอะว่าอยากอีเป็นนกแก้วสิก็ข้างเพื่อให้ปลอดภัยจากเล็บแมว อันนี้จะเรามาว่าจริงๆเราโยตาเทปของมนาอิลียสรอมตุอะลัยนะประกาศมากแล้วไม่เคย ทำให้ตรงนี้เสียใจใครลำบากใจกับเราเลย แต่วันนี้เราก็ตกครั้ง แต่ว่าก็ครั้งนั้นเพื่อให้เราปลอดภัยจากเล็บแมว ไม่ใช่ครั้งเพื่ออิ่มเล่ นะ ไม่ใช่ครั้งเพื่ออิ่มเล่เราไม่ต้องกลัวถึงแม้ลำบากเราทบครั้งเพื่อต้องการให้เราปลอดภัยจากแมวครุบ แต่อีกตัวนึงเขาครั้งเพราะต้องการอิ่มเล่ภายในเวลาไม่กี่วันนะ เข้าใจไหมล่ะ ทีนี้พี่น้องมาเราออกนะสองอย่างนะหนึ่ง ผู้สุสีพบคนให้มาก อย่าเน้นการร่วมแต่เน้นการพบ ในยุคโควิดในยุค ยุคโคโรนาไวรัสนี้ อย่าเน้นการร่วมคน รวมคนเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น แต่เน้นให้พบคน เราไปพบคน คนคนหนึ่งชื่อมอลานาตาริกยาเมลชื่อเดิมก็คือตาริกยาเมล จบปริญญาตรีปริญญาโท ทำงานในออฟฟิศอยู่ชั้นสาม ทุกวันก่อนมายังจะมีกระโกนคนหนึ่ง ข้าไม่ดีนะข้าไม่ดี บอกเห็นภาพข้าไม่ดีมั้ยคือ กระเพกกระเพกกันนะ พ่อแกมันยังโดดเอ็ดเอ็ดเอ็ดมาเลยมาได้ขึ้นไปชั้นสาม สลามอะลัยกุมตาริก ใส่ว่ามาใส่สุระเลยหมายหมายบอกนี่ยังไม่กี่นาทีคอยบังแล้ว ถามนั้นนะเออถามนั้นนะ สุดท้ายมานาตาริก คนนี้ไม่เคยแรงเลยเลยมาตาริกมาอีบองนี่ว่าไม่กี่นาทีแล้วคอยบัง ตัวบางทีลืมมันนั่งทำงานออฟฟิศบ่ายๆผมไปก่อนนะฮะไปแข่งข้ามมันลงไปแล้ว มานาตาริกยาเมนสุดท้ายไปมัสยิดสุดท้ายมาเรียนที่ เทเรเวนสุดท้ายกลายเป็นอุลามะเทบายาน เขาเรียกแค่ว่าคืออะไร ตอริกยาเมนบอลิวูดอ่าตอริกยาเมนบอลิวูด เข้าใจบอลิวูดมาละบอลิวูดก็เหมือนกับฮอลลีวูด แต่ฝรั่งมันมีฮอลลีวูด จึงคนที่อยู่ในฮอลลีวูดส่วนมากคนดังเพ่ จึงแกนั่นก็เรียกตอริกยาเมนบอลิวูดบอลิวูดนี่คือ เทท้ายทำหนังของอินเดีย ผลิตหนังปีปีหนังสักสามพันเรื่องได้ ตอริกยาเมลบอลิวูด แกไปพบกับซารุขาน รู้จักไหมซารุขานพระเอกหนังอินเดีย ซารุขานเนี่ยเป็นฮาฟิซกุรอานนะ ฮาฟิซกุรอาน แต่มาเป็นพระเอกหนัง ตอริกยาเมลไปเยี่ยมแล้วก็สัญญากันว่าวันนั้นจะเอาดาวะที่บอกพี่น้องก็คือ ตอริกยาเมล ไม่ได้มาจากการตัสกีนนะ <coughs> มาจากการไปเยี่ยมของคนที่ไม่สมประกอบ ทั้งเราไม่จำเป็นต้องแรงสั่งแรงเป็นหรอกเพียงแต่เขาแล่เราเราเราไปเยี่ยมเขาว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนได้ ในนี้ยัน เน้นพบอย่าเน้นรวม เพราะในยุคโควิดในการรวมตัวมันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านกลัว แต่ถ้าไปพบตัวต่อตัวนะเขาไม่กลัว เข้าใจนะจึงก็อย่าโหยหาการ นุสเราะห์จากกัดโกน อย่าโหยหาอย่าไปหวัง ยุมาไทยนี่ไปแต่โบปาลยุมาไทยเราเนี่ยไปแต่โบปาล โยมมันยินนั่งสองวันแล้วไม่เคยมาสักคนหนึ่ง จังหวัดที่สามมา คนเก่าคนนึงมา มาเยี่ยมอันนี้ก็อามิดได้ไหมความว่า มันก็ระเบิดเวลาแล้วอยู่ในใจนี่ว่ามาคนเอาให้นักสิ ไปบ้านเรานี่เราแบบนุสรอ เต็มเกียร์เต็มโซบมาบ้านมันไม่มาเลย พอนี้มาจริงก็กดไว้นานเลยบึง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  บายานใส่เลยสู้เป็นแต่ซ่อนเราแต่จริงๆแล้วสู้ไม่ทำ ฉะนั้นก็คนก่อนนั้นว่านี่ก็คือการสอนเหมือนกันเทไม่มานี่คือการสอน สอนได้ล่ะสอนให้โบสูปลำตัวเอง ที่ว่าคนบ้านกูนี่ไปค่ายเพชรพลอยว่าเพชรพลอยนี่ ค่ายเพชรพลอยในประเทศไทยเออมันไม่เอารอบ้าที่ ไม่ใช่ไปถึงในรอบ้าถ้าคนที่กูค่ายเพชรบ้า พวกนี้ฝ่าเปล่าเจียมบ่อหน่วยนึงแล้วก็เพชรพลอยในนั้นก็ ไปทั้งกรุงเทพเช้าโรงแรมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีรอบ้าไปเองห้าเองห้าโลคาเองจนกระทั่งเสบานั้นรวยจนกระทั่งไม่รวยรวยคือแล้ว ไม่ต้องห้าโลคาไม่ต้องห้าคนแปลไม่ต้องห้าคนดูแลไม่ต้องห้าคนนุสรอ งานของเราเราต้องทำถึงไม่มีใครมากก็เราทำอะไร ไม่ใช่นางท่า ในคนรอบาในคนนำทางในในในท่าเผื่อ เราไม่ต้องท้าใครมันคนขายของมันมามันห้าเองไรเองอันนี้อย่าหวังอย่าพึงอย่าไปคิดอีหวังคนมาช่วยเราเราต้องช่วยตัวเองในการทำงานนั่งประชุมกันปรึกษากันหาเรื่องกันตั้งแต่เขามา อัลฮัมดุลิลละห์แต่เขาไม่มาก็อัลฮัมดุลิลละห์พอเรามาเรามาอีทำงาน นะ ดังนั้นระวังอัคลาการพูดการจาอะไรนะครับ อย่ายาก บายานอย่ายากคูซูซีอย่ายากอะไรก็ตามอย่ายาก นะเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคนที่มีเกียรติสุดแต่แกไม่ยากทั้งเราไม่มีอะไรนี่ไปยากเอาอะไรเอา เอาหลักการอะไรมาเชื่อเรายากได้ขนาดนบีอัลลอฮ์ไม่ให้ยากนบีนะอัลลอฮ์ไม่ให้ยาก จนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามุฮัมมัดนี่ถ้ามึงยากมันนะคนรอบๆมึงจะให้หมดเลยสูญหมด อย่ายากต้องไม่ใช่อย่ายากอย่างเดียวอิสติฆฟารให้กับเขา โดอาให้กับเขาและประชุมกับเขาในการทำงาน แต่อินชาอัลลอฮ์นะประมาณนี้แหละแนะนำเพิ่มเติมนะ ที่พี่น้องฟังมาแล้วก็พาไปปฏิบัติอันนี้ก็พาไปคิดแหละ แต่มีแรงนะจะเกิดว่าโทษ ก็ตาม ถ้าไม่โทษไม่ต้องตามนะเพราะว่า อามิดไม่ใช่กุรอานไม่ใช่หะดีษแต่อามิดไม่ใช่นบีไม่ใช่อุลามะ เราคือคนธรรมดาธรรมดาเดินดินกินข้าวแกง แต่ว่าสิ่งที่พูดนี่ก็คือ ฟังจากอุลามะมา ถ้าพี่น้องฟังแล้วคิดว่าเออมันไม่คิรับกับกุรอานมันไม่คิรับกับหะดีษก็ นำพาไปปฏิบัติ แต่สิ่งใดที่พี่น้องฟังเลยนี่มันไม่โทษกับกุรอานไม่โทษกับหะดีษถมไปเลยไม่ใช่ปัญหา นะ บายานฟรีไม่ต้องจ่ายเบี้ยก็ไปถมฟรีฟรีถมของฟรีมันจะกล้าทุนไรที่ทั้งนั้น แต่ไม่บายานก็ไม่ใช่เอาเบี้ยอะไร ต้องพี่น้องฟังฟรีเราบายานฟรีจังถมของฟรีไม่ใช่แปลกที่ นะแต่ว่าแต่ไหนแต่ว่ามันตรงกับกุรอานหะดีษก็ก็พาไปปฏิบัติ นะครับ แค่นี้ละขอให้พี่น้องเดินทางโดยความปลอดภัยทำงานและก็สุดท้ายให้อัลลอฮ์รับการเสียสละของพี่น้องทุกคนอามีน ซุบฮานะกัลลอฮุมมะ